สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับมวยหูดอนสุราษฎร์ก็เช่นเคยนะครับผมก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์นี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็ตรงกับวันหวยออกพอดีนะครับก็ลุ้นมวยกับหวยไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คู่มวยอาทิตย์นี้ครับบิ๊กชนวางไว้ก็คู่เอกเจ้า อาตวงทรัพย์สอสละชีพ เจอกับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ส่วนคู่รองก็หนุ่มสุรินทร์จอเกตบีนาเข้าเวรแทนเจ้าเพชรนำโชคเจอกับอาฤทธิ์ นาคาอบจนครพนม ส่วนคู่หนึ่งคู่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสืออาตัวที่ยี่สิบสองสายสี่ครับก็คู่สองก็เจ้า เพชรลีลาเพชรลีลาเอ็มยูเดนเจอกับเพชรหนองเรืออาเกียรติพันธมิตรเปิดหัวคู่แรกก็ว่าหวา ว่าหวาอ่านกเขากมสิบเอ็ดเจอกับอ่า ก้องชัยวัฒน์ เกียรติชัยวัฒน์นะครับก็คู่มวยพิชุนวางไว้ก็ถือว่า ยังน่าดูน่าชมตามสไตล์ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็ต้องย้ำนะครับต้องย้ำพี่น้องพ้องเพื่อนนะครับผมพูดทุกครั้งย้ำทุกคนนะครับการออกวิเคราะห์ ออกวิจารณ์เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศโตหน้าตู้แนวทางการห้ามของกรรมการบรรยากาศการเชียร์ที่มุมนะครับสามอย่างนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลัก ในการลุ้นในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ว่า มีตัวช่วยอยู่แล้วมีหูฟังอยู่แล้วก็ต้องฟังหูประกอบ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ว่า ยังไม่มีตัวช่วยนะครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมอยากจะทดลองฟังกับผมก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ห้า หกครับเบอร์โทรผมก็จะ พิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับก็ผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าท่านได้ฟังท่านได้สัมผัส แต่ท่านก็จะรักผมเองนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอย่างเจ้าคู่เจ้าเพชร เปิดมาใหม่ๆเนี่ยเจ้าเพชรต่อห้าสี่นะครับแต่ว่าพอก่อนจะชกเหลือต่อรองพอเปิดเรทราคามาไม้แรกพักยกเปิดไม้แรกตั้งอยู่ที่เจ้า อ่า อะไรสจเล็กมังโดลปานเพชร ปานเพชรต่อสิบเอ็ดแปดอย่างนี้เล่นเจ้าเพชรเนี่ยถือว่าเล่นไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับก็สมาชิกในอ่าที่ฟังในสายก็ถือว่าโอเคนะครับบอกว่า วันเวนะวันเววันเว ก็ ก็ถือว่าบรรยากาศอ่าโตเฮินบรรยากาศราคาเรทล่าสุดอ่าบรรยากาศในเวทีอ่าถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักมากๆนะครับมากๆในการลุ้นมวยทุกวันนี้นะครับในระบบปิดนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆอ่าฟังหูเป็นหลักนะครับอย่าเชื่อสายตาตัวเองเป็นอันขาดนะครับทุกวันนี้นะครับมองมวยให้มองเหมือนกรรมการมองมวยให้มองเหมือนเซียนนะครับอย่าสวนอย่ารั้นเป็นอันขาดครับเราจะอยู่วงการนี้ได้นานนะครับก็เข้าสู่การวิเคราะห์ การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมก็มีแต่คู่มวยนะครับไม่ได้มีฟอร์มหลังวันนี้ราคาเลทวันศุกร์ช่องเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ไม่เปิดราคาล่วงหน้านะครับไม่เปิดราคาล่วงหน้านะครับ ก็ คู่แรก คู่แรกเป็นการเจอระหว่างเจ้าวาวา วาวานกเขากมสิบเอ็ดนะครับเจอกับก้องชัยวัฒน์ อ่าเกียรติ ชัยวัฒน์อ่าเจ้าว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 านกเขากมสิบเอ็ดก็ใช้สีเสื้อของพี่นกเขากมสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าสีเสื้อดีสีเสื้อดีซ้อมอยู่ที่ค่ายอ่าลูกมะขามหวาน อ่าก็เป็นมวยฝีมือฝีมือตั้งรับจับทางอ่าเหลี่ยมตัวดีนะครับแต่ว่ามาต่อยเวทร้อยสิบหก คนนี้สอบถามทีมงานไปรับเด็กค่อนข้างจะทำลำบากนะครับค่อนข้างจะทำลำบากคู่นี้อ่าส่วนคู่ชกนะครับคู่ชกเจ้า ก้องชัยวัฒน์ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ก็เป็นเด็กอ่าใกล้ๆบ้านผมเองนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านถือว่าติดกันเลยมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอ่า ของสารวัตรเชษฐ์ครับสเตยพันธ์ก็เป็นไมเข่าเป็นไมเข่าความรักวัดตีในมีลูกล็อกลูกกัดลูกหักลูกเทบูสู้หัวจิตหัวใจถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยก็เวทนี้ก็ถือว่าน้ำหนักปกติครับทำได้ปกตินะครับ ก็คู่นี้ระหว่างนอกกับในครับนอกนอกกับนอกกับในต้นต้นก็มีอาร์ตบทเปรียบเสียดสีไปเนี่ยผมดูว่าอ่าเจ้าก้องชัยวัฒน์ดีกว่าวาวาแน่นอนครับคู่นี้ผมอยากให้อ่าเป็นมวยทีเด็ดประจำรายการนะผมชอบที่ก้องชัยวัฒน์ชอบมากมากนะครับชอบผมชอบมากมากนะครับผมชอบที่เจ้าก้องชัยวัฒน์นะครับ ส่วนคู่ที่สองเจ้าเพชรลีลาเพชรลีลาเอ็มยูเดนเจอกับเพชร หนองเรือเกียรติพันธมิตร เพชรลีลาเอ็มยูเดนก็ซ้อมอยู่ที่อ่าจังหวัดกระบี่นะครับก็ มาทำน้ำหนักก่อนชกก็มาพักอยู่ที่ค่ายเอพีกรุ๊ปนะครับก็เป็นมวยฝีมือฝีมือตั้งรับจับทางเหลี่ยมตัวดีครับชื่อมวยอ่ามวยในเมืองกรุงดูว่าจะดีกว่าเจ้าอ่าเพชรหนองเรือ ส่วนเจ้าเพชรหนองเรือเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรใครๆอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าชื่อเดิมๆเจ้าบัวขาวเล็กอ่าทอเพชรพลครับกระดูกมวยภูทรถือว่าดีเลยครับช่วงหลังเนี่ย อ่าเด็กกำลังสดกำลังห้าวเลยคนที่ชื่อมวยเบอร์มวยในเมืองกรุงดูว่าเจ้า อ่าเพชรลีลาดีกว่าแต่ว่าฟอร์มกระดูกมวยช่วงหลังเจ้าเพชรหนองเรือไม่เป็นรองที่เลขเปิดมาเนี่ยคู่ขี้สูสีครับคู่ที่ผมยังชอบครับยังชอบที่สภาพร่างกายความสดความห้าวก็ช่วงหลังเกียรติพันธมิตรก็มีเจ้าอะไรอ่ะมีเจี๊ยบมีเจี๊ยบราบินซาคอยไปเชียร์ที่มุมคอยไปสอนที่มุมก็เชียร์มวยเป็นสอนมวยเป็นเพราะการสร้างบรรยากาศที่มุมเนี่ยยังไงเนี่ยเจ้า อ่าเพชรหนองเรือดีกว่าเจ้าเพชรลีลาแน่นอนครับคู่นี้เลยเปิดมาคู่ขี้ครับผมยังชอบที่เจ้าเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรนะครับ เดินทางมาถึงคู่รองคู่รองของรายการนะครับเป็นการเจอระหว่างเจ้า หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาเนี่ยเข้าเวรแทนเจ้า เพชรนำโชคอ่าสจโต้งปาจีนครับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาไว้ล่าสุดวันนั้นต่อยไว้ อ่าต่อยที่สนามทูป่า ชนะเจ้า โกโก้ โกโก้แปะมีนบุรีอ่า วันต่อยไว้ดีเลยแต่ว่าเวทน้ำหนักเนี่ยเจ้าโกโก้จะเป็นรองครับก็วันนี้เข้าเวรแทนเจ้าเพชรนำโชคก็ไปบอยฝีมือรับในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเทเหลี่ยมเข่าถือว่าดี ส่วนคู่ชกเจ้า ฤทธนาคา ฤทธนาคาอบจนครพนมนะครับฤทธนาคาอบจนครพนมหรือว่าชื่อเดิมๆก็เจ้าโรเบิร์ต โรเบิร์ตสอธนประวรนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นมวยเข่าแต่ช่วงหลังเนี่ยต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับนะฟอร์มช่วงหลังถือว่าดีมากๆนะครับดีมากๆเด็กกำลังสดกำลังห้าวกำลังได้ใจรับวันนี้ถือว่าเปิดบ้าน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าหนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์ก็ต่อยประจำอยู่ในกลุ่มในสายของอ่า อ่าเฮียสมหมายกลุ่มพลังใหม่เขาก็คู่นี้นะครับคู่นี้กระดูกมวยเบอร์มวยช่วงหลังผมมองว่าอ่าคู่มวยถือว่าไม่แตกต่างแล้วกระดูกมวยเดิมๆดูว่าเจ้าหนุ่มสุรินทร์ดีกว่าแต่วันนี้มาเยือนครับองค์ประกอบองค์ประกอบรวมๆเนี่ยเป็นรองเจ้าโรเบิร์ตหรือว่าเจ้าฤทธิ์นาคานะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดมาผมเข้าๆนะครับก็ประมาณอยู่ที่เจ้า ฤทธิ์นาคาต่อในราคาห้าต่อสี่คู่นี้ผมยังชอบที่เจ้า ฤทธิ์ ราคาอบจนครพนมนะครับช่วงหลังถือว่า กำลังสดกำลังห้าวกำลังได้ใจนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการ เป็นการเจอระหว่างเจ้าตวงทรัพย์สอสระชีพตวงทรัพย์สอสระชีพก็เป็นมวยฝีมือฝีมือตั้งรับจับทางในมีลูกขวางลูกล็อกลูกยัดไส้นะครับอ่าไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าเพชรรุ่งเพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้วถือว่าต่อยไว้ดีมากเลยอ่าหน้าเสือข้อค่ายการฟิตซ้อมถือว่ามาตรฐาน ส่วนเจ้าคู่ชกเจ้าพยัคฆ์ เจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลก็ซ้อมอยู่กับอ่าคนจัดนะครับอยู่ใกล้เกียรติเพชรก็ถือว่าต่อยช่องสีก็ถือว่าเก่งเป็นพิเศษนะครับก็เป็นไม่เข่าครับมีหมัดมีศอกเสริมในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเตะก็ต่อยช่องเจ็ดสีถือว่าเก่งเป็นพิเศษคนนี้ภาพรวมๆนะครับภาพรวมๆรูปร่าง รูปร่างดูว่าเจ้าตวงทรัพย์ได้เปรียบกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยชื่อมวยบารมีมวย ตวงทรัพย์ไม่เป็นรองนะครับ บรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมผมบอกให้เลยนะครับว่า ตวงทรัพย์สอสละชีพไม่มีเป็นรองชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมวยทีมานคนจัดนะครับคู่นี้ราคาเลทเปิดมาผมว่าน่าจะดูเจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพไม่มั่นใจนะครับราคาแต่ว่ายังไงต้องอยู่เจ้าตวงทรัพย์แน่นอนคู่นี้ผมชอบนะผมมองว่าเป็นมวยคู่ขี้ สูสีที่น่าเล่นที่น่าวัดนะครับคู่นี้ผมชอบที่เจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับ ก็มวยชอบนะครับมวยชอบอาทิตย์นี้นะครับมวยชอบอาทิตย์นี้คู่แรกชอบที่เจ้าก้องชัยวัฒน์ เกียรติชัยวัฒน์ดูว่าเปิดหัวทำทุนนะดูว่าชอบมากๆต้นๆอาจจะคู่ขี้บทเบียดเสียดสีไปเนี่ยเจ้าก้องชัยวัฒน์ได้เปรียบแน่นอนนะผู้ที่ผมชอบถึงชอบมากๆนะครับส่วนคู่สองชอบที่เจ้าเพชรหนองเรือส่วนคู่สามชอบที่เจ้าฤทธิ์นาคาอบจนครพนมนะครับช่วงหลังถือว่ากำลังโสดกำลังห้าวนะครับ ส่วนคู่เอกชอบที่เจ้า ตวงทรัพย์สอสละชีพครับดูว่าเป็นใบคู่ขี้ สูสีที่น่าเล่นที่น่าวัดครับส่วนมวยตัวเดียวโดดโดดครับอาทิตย์นี้ผมชอบที่เจ้า ก้องชัยวัฒน์ เกียรติชัยวัฒน์นะครับส่วนมวยเอาไปแทงสเต็ป เอาไปแทงมวยชุดตัวแรกชอบที่เจ้า ก้องชัยวัฒน์ตัวที่สองชอบที่เจ้า ฤทธิ์นาคาตัวที่สามชอบที่เจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับ ก็ก่อนจากการนะครับก่อนจากการก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อน อ่าแล้วก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ